การใช้ทองคำของมนุษย์เรามีมาตั้งแต่ 5,000 ปีที่แล้ว ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ทองคำจะสื่อถึงความมั่งคั่งของผู้ที่มีมัน สำหรับทองคำคือธาตุเคมี มีหมายเลขอะตอมคือ 79 และสัญลักษณ์คือ Au ทองคำถูกจัดอยู่ในกลุ่มธาตุโลหะที่มีชื่อ หรือธาตุโลหะทรานซิชัน ซึ่งคุณสมบัติของเนื้อทองคำมีเนื้อที่อ่อนนุ่ม จึงสามารถยืดและตีเป็นแผ่นได้และทองคำจะไม่ทำปฏิกิริยากับสารเคมีส่วนใหญ่ ทำให้มนุษย์เราใช้ทองคำในหลายรูปแบบ ตัวอย่างเช่น ใช้ทองคำเป็นทุนสำรองทางการเงิน และใช้เป็นเครื่องประดับ รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และทองคำจะไม่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ถึงแม้ว่าทองคำสัมผัสกับอากาศแล้ว ทองคำจะมีความแวววาวของตัวมันเอง และจะไม่เกิดสนิมเหมือนกับโลหะอื่น ซึ่งถือว่าทองคำเป็นธาตุโลหะที่มีความอ่อนตัวมากที่สุดเลยนะครับ เพราะถ้าเรานำทองประมาณ 2 บาทมายืดเป็นเส้น มันจะมีความยาวมากถึง 8 กิโลเมตร และถ้าเรานำมาตีเป็นแผ่นบาง อาจทำให้ทองคำมีความบางประมาณ 100 ตารางฟุต ทองคำนะครับ ถือเป็นหนึ่งในธาตุโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าได้ดี และการสะท้อนความร้อนได้ดี ทำให้ทองคำถูกนำไปติดไว้ที่หมวกของนักบินอวกาศ เพื่อป้องกันรังสีอินฟราเรดส่วนการที่จะหลอมเหลวทองคำนะครับ ทองคำมีจุดหลอมเหลวประมาณ 1,064 องศาเซลเซียส และมีจุดเดือดอยู่ที่ประมาณ 2,970 องศาเซลเซียส ซึ่งก็ถือว่าทองคำเป็นโลหะที่มีค่าความเหนียวมาก และความสามารถในการขึ้นรูป เมื่อนำทองคำมาตีหรือขึ้นรูป ทองคำจะไม่เกิดการแตกทองคำบริสุทธิ์หนัก 1 ออนซ์สามารถดึงเป็นเส้นลวดที่ยาวถึง 80 กิโลเมตร แต่ถ้าเรานำมาตีเป็นแผ่นจะมีความบางประมาณ 1 ต่อ 3 แสนนิ้ว และอาจจะมีความกว้างประมาณ 9 ตารางเมตร และทองคำบริสุทธิ์จะไม่ตอบสนองต่อการเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ซึ่งทำให้ทองคำมีความทนทานอย่างมาก รวมถึงไม่เกิดสนิมกับอากาศ แต่จะเกิดปฏิกิริยากับสารเคมีบางชนิดนะครับ ตัวอย่างคลอรีนและฟลูออรีน รวมถึงน้ำยาประสานทองซึ่งทองคำเป็นโลหะมีค่าชนิดเดียวที่มีคุณสมบัติพื้นฐาน 4 ประการ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทองคำโดดเด่นมากกว่าโลหะที่มีค่าทุกชนิดในโลก พื้นฐานแรกนะครับ ความมันวาว สีสันที่สวยงามตามธรรมชาติของทองคำผสมกับความมันวาว หรือความสวยงามที่เป็นอมตะ และทองคำสามารถเปลี่ยนสีได้ เมื่อนำทองคำไปผสมกับโลหะที่มีค่าอื่นๆ 2. ความคงทน สนิมจะไม่เกิดกับทองคำ ซึ่งทองคำจะอยู่ในสภาพเดิม ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปมากกว่า 3,000 ปี 3. หายาก เราทุกคนจะรู้นะครับว่าทองคำเป็นแร่ที่หายาก กว่าที่เราจะได้ทองคำมา 1 ออนซ์หรือ 31.167 กรัม เราจะต้องทำลายก้อนหินที่มีแร่ทองคำเป็นจำนวนหลายตัน และขุดเหมืองลงไปหลายสิบเมตร ในการที่เราจะได้ทองคำมานะครับ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทองคำมีราคาที่สูง 4. การนำกลับมาใช้ได้ ทองคำเป็นแร่ที่เหมาะสมที่สุดในการทำเครื่องประดับ เพราะมีความเหนียวและอ่อนนิ่ม จึงสามารถนำมาขึ้นรูปได้ง่าย ซึ่งสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ ที่เป็นการหลอมเหลวทองคำทำให้กลับมาเป็นทองคำบริสุทธิ์อีกครั้ง ในพื้นที่ที่จะมีการเกิดแร่ทองคำนะครับ จะมีอยู่ 2 แบบตามลักษณะที่มีการพบในธรรมชาติ 1 กระบวนการทางธรณีวิทยาที่เกิดจากการผสมทางธรรมชาติ จากแร่น้ำร้อนที่ผสมกับสารละลายจำพวกซิลิกา จึงทำให้เกิดการสะสมของแร่ทองคำในชั้นหินต่างๆ ตัวอย่างเช่นหินอัคนีและหินชั้น รวมถึงหินแปร ซึ่งมีการพบการฝังตัวของแร่ทองคำในชั้นหิน ส่วนใหญ่แล้วจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ พื้นที่ที่ 2 ก็คือ หินที่มีแร่ทองคำเกิดพังทลาย และถูกน้ำพัดไปในที่ใหม่ ที่ไม่ว่าจะเป็นตามเชิงเขาและลำห้วย หรือในตะกอนทรายในน้ำทองคำมีประโยชน์ในหลายด้านนะครับ นอกจากใช้เป็นเครื่องประดับแล้ว ทองคำยังถูกใช้ในด้านอวกาศ ในด้านอวกาศ ทองคำจะถูกใช้ในชุดนักบิน และแคปซูล ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันรังสีจากอวกาศได้ นอกจากนี้นะครับ ยังนำทองคำบริสุทธิ์ไปเคลือบกับเครื่องยนต์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งก็มีอุปกรณ์อื่นๆ ของยานอวกาศอีกมากมาย เพราะทองคำนะครับมีคุณสมบัติสะท้อนความร้อนได้ดี ทองคำยังถูกใช้ในด้านทันตกรรม ที่ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมฟันและการทำฟันปลอม เพราะทองคำจะมีความคงทนอย่างมาก ทองคำที่อยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็มีอยู่มากมายเช่นกัน ที่ไม่ว่าจะอยู่ในเครื่องคิดเลข โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์มือถือ เพราะทองคำสามารถนำไฟฟ้าได้ดี ทองคำมีส่วนเพิ่มประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานของเครื่องไฟฟ้าต่างๆ